สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2559 นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ S50U16 เมื่อวานก็เรียกได้ว่าปิดค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบจากวันศุกร์นะคะชำระราคาช่วงเย็นไปที่ระดับ 952.20 จุดนะคะ ในส่วนของ S50U16 Volume การซื้อขายเนี่ย เริ่มชะลอลงนะคะ ในส่วนของ Open Interest ก็ปรับตัวลดลงประมาณพันกว่าสัญญาด้วยนะคะ แต่ว่ายังมีแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติเข้ามาในส่วนของตัว Safety Index Future อีก 4,756 สัญญานะคะ ขณะที่ในฝั่งของหุ้นเนี่ยก็มองว่ายังมีเม็ดเงินไหลเข้ามาซื้อหุ้นอีก 1,900 กว่าสัญญานะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยก็ซื้อ สุทธิสะสมเข้ามากว่า 33,500 กว่าล้านบาทนะคะ ทำให้ยังคงเป็นแรงหนุนต่อภาพการลงทุนแม้ว่าการปรับขึ้นมาของ ตัวดัชนีเซ็ตแล้วก็เซ็ต50ในรอบนี้เนี่ยก็ดูเริ่มจะ เห็นสัญญาณการพักตัวลงมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขณะที่ยังรอรุ้นในเรื่องของ การประชุมของธนาคารกลางใหญ่อย่างธนาคารกลาง ในฝั่งสหรัฐแล้วก็ธนาคารกลาง ญี่ปุ่นนะคะในสัปดาห์นี้โดยสำหรับในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเฟดจะประชุม2วันนะคะ 26-27 ก็คาดว่ายังไม่น่าจะมีอะไร ใหม่ออกมานะคะยังเห็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมสำหรับการประชุมรอบนี้แต่ก็กำลังจับตาเหมือนกันว่าจะมีสัญญาณเรื่องของการคุมเข้มนโยบายทางการเงินในครั้งต่อๆไปออกมาหรือเปล่านะคะ สำหรับตลาดเองก็คิดว่า มีโอกาสที่ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะอย่างน้อย1ครั้งนะคะในช่วง สิ้นปีนะคะเดือนธันวาคมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองก็ยังเป็นตัวที่นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อหาสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ คืนนี้ก็จะมีตัวเลขหลายๆตัวนะคะทั้งตัวเลขในภาคบริการเองความเชื่อมั่นผู้บริโภครวมถึงในส่วนของตัวเลขที่อยู่อาศัยนะคะ สำหรับ ปัจจัยในเรื่องของ BOJ นะคะการประชุม BOJ รอบนี้เนี่ยมีความคาดหวังในเรื่องของการที่ BOJ จะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะคะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีแรงกำไรเข้ามาในตลาดหุ้นก็คงต้องรอดูนะคะ 28 29 นี้นะคะว่า จะมีมาตรการอะไรออกมาหรือเปล่า ส่วนฝั่งยุโรปเองนะคะจะมีเรื่องของการเปิดเผยผลการทดสอบภาวะวิกฤตในภาคธนาคารยุโรปนะคะก็ถ้าออกมาดูค่อนข้างแย่นะคะก็อาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของแรงกำไรผลประกอบการ ของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มอื่นๆนะคะยกเว้นในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์รวมถึงในส่วนของ กลุ่มพลังงานเองที่ยังเผชิญแรงกดดันจากราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งล่าสุดเนี่ยดิ่งลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบ3เดือนนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแรงกดดันต่อราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้นะคะก็ยังเป็นตัวที่ช่วย จำกัดในส่วนของดาวไซด์ของตลาดนะคะในเรื่องของแรงกำไรผลประกอบการนะคะก็มอง S50U16 วันนี้น่าจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าแนวโน้มหลักก็ยังอยู่ในกรอบทางขึ้นอยู่ แม้ว่ายังไม่สามารถทำไฮใหม่ได้นะคะ เหนือ 957 นะคะซึ่งเป็นไฮที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่เรามองว่าถ้ายืน 946 หลังจากการพักตัวลงมาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปแถว 957 จุดก็ยังมี กรอบในการเก็งกำไรได้อยู่บ้างนะคะก็ลอง S50U16 ที่เปิดเอาไว้ 99.70 เมื่อวานนะคะเราทำกำไร 956 หรือว่าเหนือกว่านะคะแต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 946 จุดค่ะส่วน Single Stock Future นะคะเราแนะนำ BMU16 ไปเมื่อวานนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถเข้าเปิดลองได้ ราคาปิดพุ่งขึ้นมากว่า 6% นะคะที่ระดับ 7.35 บาทเมื่อวานนี้สัญญาณยัง เป็นบวกนะคะทางเทคนิคด้วย การที่ BM ทำ U16 เนี่ยทำให้ใหม่แท่งเทียนเป็น bullish นะคะแล้วก็ MACD กลับมาให้ค่าสัญญาณบวกเหนือเส้น zero line นะคะแนวโน้มเป็นขาขึ้น ก็รอเปิดลองอีกครั้งนะคะที่ 7.21 เป้าหมายทำกำไร 7.53 แล้วก็ตัดขาดทุนหากหลุด 7.14 ค่ะสวัสดีค่ะ